ตอนนี้ลงลิฟต์นะคะมาดูน้ำตกด้านล่างนะคะ จาก ชั้นบนที่ลงมาเนี่ยคือ100 เมตรนะคะประมาณตึก20 ชั้นนะคะ นี่ค่ะเราเดินไปดูน้ำตกกันเลยค่ะ เขาเจาะลิฟต์ลงมาถึงด้านล่างของน้ำตกเลยค่ะ ตรงนี้คือหนาวมากเลยนะคะวันนี้หนาวประมาณ10 องศานะคะอาจารย์ไม่ได้เตรียมชุดกันหนาวมาเลยนะคะ อันนี้ลิฟต์เนี่ยเขาเจาะลงมานะฮะใต้หิน ความลึกประมาณตึก20 ชั้นเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ คนญี่ปุ่นเนี่ยเก่งเกินไปแล้วนะคะเนี่ย เจาะลิฟต์ผ่านหินเนี่ยค่ะ เจาะหินเนี่ยเพื่อทำลิฟต์นะคะ อันนี้คืออุโมงค์นะคะที่เดินออกมาเมื่อสักครู่นะคะเนี่ยเขาเจาะ หินเนี่ยค่ะเพื่อสร้างลิฟต์ลงมานะคะและนี่คือวิวของน้ำตกค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้พามาชมน้ำตกคีออนค่ะ เมืองนิโก้ประเทศญี่ปุ่นค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวยงามอลังการมากๆเลยนะคะ